สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม7นะคะ วันนี้จะมาแสดงกรณีศึกษาผู้ป่วยตายอย่างสมศักดิ์ศรี มีสมาชิกดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสรัญญาชนะชัย รับบทเป็นลูกสาวยายฟองจันทร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอัจจิมา มณีนวล รับบทเป็นพยาบาลค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวดวงรัตน์แปลเพลงรับบทเป็นคุณหมอค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเอ็มกาอุ่นแก้ว รับบทเป็นคุณยายฟองจันทร์ค่ะ
ไปชมกันเลย
ลูกแม่อยากกลับบ้านแล้ว แม่ไม่อยากทรมานแล้ว แม่ใช้ชีวิตพอแล้ว ถ้าตายแม่ขอกลับไปตายที่บ้านนะ
ถ้าแม่ต้องการอย่างนั้น เดี๋ยวหนูจะลองไปคุยกับหมอดูให้นะแม่
โอเคลูก
แม่รออยู่ตรงนี้ก่อนนะ ขออนุญาตค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
พอดีว่าหนูเป็นลูกสาวของคุณฟองจันทร์ค่ะ มีเรื่องจะมาปรึกษาคุณหมอค่ะ
ค่ะ มีอะไรคะ
คือคุณแม่ค่ะบอกว่าจะกลับบ้านนะคะ จะขอไปรักษาตัวที่บ้าน เพราะว่าคุณแม่เจ็บป่วยมานานแล้วก็ทรมานมามากแล้วค่ะ ก็เลยจะขอไปรักษาตัวที่บ้านได้ไหมคะ
คุณไม่สงสารแม่คุณเหรอคะ ถ้าแม่คุณกลับบ้านไปแม่คุณจะทรมานนะคะ หมอไม่ให้กลับค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่ หนูไปคุยกับหมอมาแล้วนะ หมอบอกว่าไม่ให้กลับบ้าน ถ้าแม่กลับไปแม่ต้องทรมานมากๆเลยนะ
แม่ไม่กลัวตายหรอกลูก ทุกคนเกิดมาต้องตาย
คุณพยาบาลขอบคุณคะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีว่ามีเรื่องจะปรึกษาค่ะ คุณแม่ฟองจันทร์นะคะอยากกลับบ้านแล้วก็จะมาเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ก็คือจะไม่มาอีกแล้วอะค่ะ ก็คือคุณแม่เจ็บปวดมามาก อยากกลับไปรักษาตัวที่บ้านนะคะ
แล้วได้คุยกับคุณหมอหรือยังอ่ะ
คุณหมอบอกว่าไม่ให้กลับค่ะ เพราะว่าถ้ากลับจะทรมานมาก
อ๋อ ถ้างั้นเดี๋ยวจะไปลองไปคุยกับคุณหมออีกครั้งหนึ่งนะว่าคุณหมอจะให้เขาอะเซ็นไปแสดงเจตจำนงเพื่อจะไม่รับการรักษาได้หรือเปล่าแล้วก็จะเดี๋ยวส่งทีมดูแลแบบว่าคับประคองไปเข้าไปดูแลคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ การสรุปประเด็นจากกรณีศึกษาค่ะ ค่ะจากประเด็นนะคะ 1 มีการปกปิดความจริงจากผู้ป่วยและญาตินะคะ โดยที่แพทย์กับพยาบาลนะคะ ไม่ให้ข้อมูลความจริงแก่ผู้ป่วยค่ะ 2 นะคะละเมิดสิทธิผู้ป่วยค่ะ โดยที่พูดไม่สุภาพแก่ผู้ป่วยนะคะ แล้วก็ แสดงกิริยาไม่ให้เกียรติผู้ป่วย ไม่ใส่ใจในการปฏิบัติการพยาบาล ขาดความเอื้ออาทร ขัดต่อหลักจริยธรรมวิชาชีพค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการแสดงกรณีศึกษาเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย